พบกับคลิปใหม่ทุกวันทำงานจันทร์ถึงศุกร์ตาม LINE @thaifranchise รวยกระจายแน่นอน
สูตรและวิธีการทำปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะสดนั้นถือว่าเป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพที่หลายๆคนนิยมรับประทานกันเป็นประจำ เป็นอาหารว่างทานเล่น หรือเป็นอาหารที่สามารถนำมากินพร้อมๆข้าวด้วยก็ได้ และไม่มีไขมัน เพราะไม่ได้นำไปทอด ซึ่งสามารถควบคุมน้ำหนักให้กับสาวๆได้เป็นอย่างดี แต่ก็ยังถือว่าเป็นเมนูที่หาซื้อกินได้ยากสักหน่อย จะกินทั้งทีต้องไปร้านอาหารเวียดนาม หรือร้านที่ขายปอเปี๊ยะสดโดยเฉพาะ แต่ใครที่อยากทำกินเองที่บ้าน หรือทำขาย วันนี้เว็บไซต์ ThaiFranchisecenter ได้นำสูตรและวิธีการทำปอเปี๊ยะสด ทำแล้วได้รสชาติอร่อย มาฝากให้ลองหัดทำดูค่ะ ไม่ยากอย่างที่คิด ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สูตรและส่วนผสม 1. แป้งปอเปี๊ยะครึ่งกิโลกรัม 2. เนื้อปูแกะแล้วนึ่งให้ร้อน 2 ขีด 3. กุนเชียง 3 คู่ โดยหั่นเป็นแท่งยาวนึ่งให้ร้อน 4. ถั่วงอกลวก 5 ขีด 5. แตงร้าน ฝานเอาไส้ออก หั่นเป็นชิ้น 1 ลูก 6. หมูตั้ง หั่นเป็นแท่งยาว 3 ขีด 7. ไข่หั่นฝอย ส่วนผสมหมูเต้าหู้ต้มเค็ม 1. เนื้อหมู 3 ขีด 2. ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะ 3. เต้าหู้เหลือง 2 แผ่น 4. ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ 5. น้ำตาลมะพร้าว 1 ถ้วย 6. น้ำ 3 ถ้วย 7. อบเชย 1 นิ้ว 8. โป๊ยกั๊ก 2 ดอก 9. น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ 10. รากผักชี 2 ช้อนโต๊ะ 11. กระเทียม 2 ช้อนโต๊ะ 12. พริกไทย 2 ช้อนชา ส่วนผสมน้ำราดหน้าปอเปี๊ยะ 1. น้ำจากการต้มหมูและเต้าหู้ 2 ถ้วย 2. น้ำมะขามเปียกครึ่งถ้วย 3. แป้งข้าวโพดครึ่งถ้วย 4. เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ 5. ผัก โดยสูตรนี้เราจะใช้ต้นหอม พริกชี้ฟ้าหั่นขวาง และมัสตาร์ด วิธีทำหมูเต้าหู้ต้มเค็ม 1. ให้นำน้ำมะพร้าวตั้งกระทะพอร้อน ใส่เครื่องที่โขลกผัดให้หอม แล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวจนเป็นน้ำตาลไหม้ ใส่เนื้อหมู ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำ อบเชย โป๊ยกั๊ก ตั้งไฟให้พอเดือด จึงใส่เต้าหู้หั่นเป็นแท่ง จากนั้นเคี่ยวพอให้ไฟอ่อน พอหมูนุ่มให้ยกลง 2. น้ำเหลือจากเต้าหู้หมูต้มเค็ม ตั้งไฟให้พอเดือด ใส่น้ำมะขามเปียกแล้วชิมรส เมื่อได้รสที่ดีแล้ว ละลายแป้งข้าวโพดใส่พอข้นแล้วก็ยกลง ข้อแนะนำ เวลาจัดเสิร์ฟให้วางปอเปี๊ยะใส่เครื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วงอก แตงล้าน หมู เต้าหู้ หมูตั้ง ม้วนตัดเป็นท่อนๆ แล้วราดด้วยน้ำ โรยหน้าด้วยปูแกะแล้ว ไข่หั่น พริกชี้ฟ้าหวานกับมัสตาร์ด คู่มือการลงทุน เงินลงทุนครั้งแรกประมาณ 5,000 บาท หากเป็นแบบรถเข็นประมาณ 3,000 บาท หรือแบบตู้กระจกประมาณ 1,000 บาท ในส่วนรายได้ประมาณ 9,000 บาทขึ้นไปต่อเดือน แหล่งจำหน่ายวัสดุและอุปกรณ์ เราสามารถหาได้ตามตลาดใกล้บ้าน หรือในห้างสรรพสินค้าก็ได้ค่ะ ได้เห็นขั้นตอนการทำปอเปี๊ยะสดกันแล้วนะคะ คุณผู้ฟังลองเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วลงมือทำได้ ไม่แน่ถ้าออกมารสชาติอร่อย ก็สามารถทำขายเป็นรายได้เสริมได้เลย ทำรสชาติอร่อย สะอาด และมีคุณภาพ ทำแล้วขายได้แน่นอนค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ